เขาได้น้ำจากเขาใหญ่
อืม ฮะ
ได้น้ำลงมา ได้อุณหภูมิ
อืม
ได้ความชื้นจากเขาใหญ่
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ เราต้อง รักษาสิ่งแวดล้อมเรียกเขาใหญ่ไว้ การจัดการแข่งขัน ค่าสมัครเนี่ย เมืองไทยเนี่ยฮะต่ำสุดเนี่ย500 บาท
ครับ
สูงสุดก็วิ่ง42 กิโล
ฮะ
1,000 บาท
อืม
มันน้อยนิดมาก
ครับ
ถ้าเทียบกับการจัดการแข่งขันต่างประเทศงั้นพูดได้เลยว่าค่าสมัครเนี่ย เราขาดทุนไม่พอที่จะไปหาเงินเข้ามูลนิธิ
ครับ
เราก็ไปได้สปอนเซอร์
อืม
ไอ้เงินที่สปอนเซอร์เห็นด้วยกับโครงการเนี้ย
ครับ
ก็จะเข้ามูลนิธิปีแรกปี61เนี่ย เราตั้งเป้าว่ามี นักวิ่งต้องการสัก 5,000 คน
อืม
คนวิ่งทั้งหมดก็ประมาณ 5,200 คน
อ๋อก็ตามเป้าที่ตั้งตอนแรก
ก็ โอเคครับ
ครับ
ปีที่2ก็เพิ่มจาก 5,000 เราก็มาปิดที่ 7,700 ปีที่3มีโควิดมา
ครับ
ยอดจะน้อยลงหน่อย
อืม
ก็เหลือหายไป500เหลือ 7,200 ปีนี้โควิดเราจะเตรียมการจัด
อืม อืม
ได้แค่ไหนแค่นั้น
ครับ
ไม่งั้นวงการนี้มันหงอย
ใช่
นักวิ่งก็อยากจะวิ่งอะไรทั้งหลายเนี่ยเราตอบคำถามมีความมั่นใจแค่ไหน
อืม
ที่จะจัด ผมก็ตอบธรรมชาติแบบไปเลยผมไม่มีความมั่นใจเลยแต่ผมไม่หายใจทิ้งอย่างน้อยณวันสมัคร
อืม อืม
จะต้องได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย1โดส
ครับ
ซึ่งวันสมัครกับวันแข่งขันเนี่ยมันห่างไปอีก3 เดือนกว่า
อืม
โดสที่2มันต้องตามมาแน่นอนแล้วผลตอบรับออกมาก็สมัครงวดแรกก็ 3,500 เราบอกให้ปิดรอบนี้หนึ่งก่อน
อืม ครับ
แล้วก็ถามไปที่โรงงานผลิตก็บอกว่าออเดอร์สุดท้ายผมสามารถจะสั่งได้ไหร่พอเขาบอกเวลาปุ๊บเราทำตารางเวลาย้อนหลังว่าณต้นเดือนพฤศจิกา
อืม
เราจะต้องส่งเสื้อวิ่งให้กับนักวิ่งเราจะไม่มีการรับที่หน้างาน
อืม
เพราะ distancing
ใช่ครับ
และไม่มีการสัมผัสงั้นเปิดรับอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เปิดรับอีกอาทิตย์หนึ่งก็มาอีก1,000
ก็เป็น 4,500 บวกลบใช่ครับ
ก็ประมาณ 4,500 บวกลบ ก็เป็นอะไรที่เราก็ พอใจแต่ผมก็บอกทีมงานบอกว่า
ฮะ
เฮ้ย 4,500 บวกลบจัด
อืม
ดำเนินการ
ครับ แล้วเรายังมีมาตรการในการดูแลและป้องกันในเรื่องของ COVID-19 ยังไงบ้างครับ
นี่ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ช่วยให้สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา
อืม
มาช่วยดูแลขอให้ตรวจ ATK
ครับ
ก่อน 72 ชั่วโมงก่อนจะมาเที่ยวงานนะก็เป็นอีกมาตรการหนึ่ง
ครับ
ที่จะช่วยกันก็ต้องขอขอบคุณสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาและท่านเจ้าเมือง
อ่า ครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยเรามีแผนการว่ายังไงบ้างครับเราจะจัดต่อหรือเราจะยุติแต่เพียงเท่านี้หรือจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมฮะ
เดี๋ยวหลังจาก ปีที่ 5 ก็คือปีหน้า
ครับ
สรุปโครงการนำร่อง 5 ปี
อืม
แล้วก็จะถามกรรมการมูลนิธิฮะ
ครับ
ผมไม่สามารถจะทำอะไรโดยพละการ
อืม
ก็กรรมการมูลนิธิว่ายังไง
ครับ
จะไปต่อไหมหรือยังไงแต่ความจริงแล้ว
อืม
เรานับ 1 2 3 4 5 ให้แล้ว
อืม
ใครจะนับต่อเช่น อำเภอปากช่อง
อืม
อบต.หมูศรี
ครับ
สมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ สมาคมพัฒนาท่องเที่ยวเขาใหญ่
อืม
ท่านจะเล่นต่อไหมปีที่ 6สามารถจะเป็นงานประจำปี
ครับ เพื่อจะทำให้มัน
ของท้องถิ่นได้เลย
ยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆได้
ของท้องถิ่นได้เลย
อืม
ผม ต้องขอขอบคุณ ชุมชน หมูสี
ครับ
แล้วก็ชุมชนในอำเภอปากช่อง รวมทั้งผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับ การกีฬาการท่องเที่ยว ที่ให้การสนับสนุนเขาใหญ่มาราธอน
อืม
ผมต้องขอขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
ว่าได้รับความอบอุ่นหลังจากที่
อืม
ไม่รู้ว่าเราเดินมาถูกทางไหม
ครับ
ตอนแรกก็นึกท้อเหมือนกันไม่มีใคร แต่พอเข้าไปหาสปอนเซอร์ต้องขอขอบคุณทำให้ผมรู้สึกไม่โดดเดี่ยว
อืม
ไม่โดดเดี่ยว
ครับ
มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไป
อืม
นะครับผู้พิทักษ์ป่าก็ลงมาช่วย
ก็ ครับ
ให้รู้ว่าเอ้ยที่ลำเนี่ยทำเพื่อพวกท่านนะ
อืม
ผู้พิทักษ์ป่า
อืม
งั้นท่านมีหน้าที่ท่านต้องทำการหน้าที่ของท่าน
ครับ
ท่านต้องพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมให้ได้นะครับ
ครับ เราเหลืออีกปีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ปีหน้าก็ถือว่าก็จะเป็นปีที่ปิดเฟสแรกเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็คนที่เป็นนักวิ่งก็อย่าลืมมาร่วมแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีคร
ครับ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บ